Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้กับชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี รองรับ ห้าจี แบตชาร์จไว สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และกล้องหลัง สี่ ตัว สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันอีกครั้งนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้กับชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี รองรับ ห้าจี แบตชาร์จไว สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และกล้องหลัง สี่ ตัว เรียกได้ว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล A Series อย่าง Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี ออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้ผ่านการรับรองจากทางเทียน่าหน่วยงานที่ควบคุมและดูแลการโทรคมนาคมของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี ชื่อรหัส เอส เอ็ม เอ ห้าสองหกศูนย์ ปรากฏตัวบนฐานข้อมูลเว็บเทียน่าพร้อมเผยให้เห็นการดีไซน์เบื้องต้นด้วยหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าที่ตรงกลางจอ โดยมีกล้องหลัง สี่ ตัว พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี ที่เรียงกันคล้ายกับรุ่น Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra เรือธงตัวท็อปใหม่ล่าสุดของค่าย นอกจากนี้ยังมีการระบุถึงสเปคตัวเครื่องไว้อย่างชัดเจน ได้แก่รองรับเครือข่าย ห้าจี พร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่หก นิ้ว มีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ซึ่งคาดว่าจะรันด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี จับคู่กับแรมขนาด หก จิก และ แปด จิก พร้อมรอมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก และ สองร้อยห้าสิบหก จิก และมีตัวเลือกทั้งหมด สี่ สี ได้แก่สีดำ สีฟ้า สีม่วง และสีขาวครับ ในเบื้องต้นคาดว่า Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี จะเปิดราคาที่ราว สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ และจากการผ่านการรับรองในครั้งนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าการเปิดตัวทางการของ Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบกลับมาอัปเดตให้ทราบกันทันทีแล้วนะครับ
ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ